แจ้งอสส อสมทุกท่าน ค่าเสี่ยงภัยโควิดประจำเดือนมิถุนายน 2564 ออกวันไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ กับช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ กับช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ วันนี้ป้าปอก็มีข่าวดีมาแจ้งอสมอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพไว้นะคะสำหรับเดือนมิถุนายน 2564 นี้นะคะ เงินค่าเสี่ยงภัยโควิด จะเข้าวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ค่ะ เป็นเดือนที่ 2 สำหรับรอบ 3 เดือนนี้นะคะ แล้วถามว่าจะมีหักอะไรไหม ไม่มีรายการหักค่ะป้าปอมีข้อมูลที่แน่ชัดมาแล้วนะคะว่าไม่มีการหักจากชกสอสมค่ะ ได้รับไปเต็มๆเลยค่ะ 500 บาท คงไม่มีใครบ่นกันแล้วนะคะ เพราะว่ารอบค่าป่วยการออกก็หักไปเยอะแล้วนะคะสำหรับคนที่ค้าง ก็จะได้มีเงินใช้บ้างนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่พอสำหรับการหักก็เหลือไว้ในบัญชีให้สมาคมหักก่อนนะคะ เพราะยังไงก็ถือว่าเงินสงเคราะห์จากสมาคมเมื่อเราเสียชีวิตก็เป็นมรดกให้ลูกหลานค่ะป้าปอก็ยินดีกับอสม อสสทุกท่านเลยนะคะ รับไปเต็มๆเลยค่ะ 500 บาท 18 มิถุนายน 2564 นี้นะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวดีๆมาแจ้งเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพไว้นะคะป้าปอก็จะมีข่าวสารดีๆ ทั้งเรื่องของสุขภาพและเรื่องอสมมาฝากทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ